สถานการณ์พลิกผันเมื่อโดนัลด์ทรัมป์แถลงกรณีพิพาทนะครับอิสราเอลและอิหร่านนะครับ ล่าสุดนะครับในช่วงเช้าจากการแถลงหรือการโพสต์นะครับผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มีการประกาศว่าอิสราเอลและอิหร่านนะครับบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะฮะ ล่าสุดทางอิหร่านนะครับออกมาแถลงถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่อิสราเอลและอิหร่านบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างยิงตอบโต้กันไปมานั่นเองนะครับก็จากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับเนื่องจากสภาวะสงครามที่มีท่าทีจะบานปลายนะกลับสงบนะครับอย่างรวดเร็วส่งผลให้ทั้งทิศทางของราคาทองคำแล้วก็น้ำมันนะครับดิ่งตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ จะสังเกตได้ว่าในส่วนของช่องแคบฮามุสนะครับที่ทางอิหร่านได้ปิดกั้นนั้นได้มีการถอนกำลังที่ปิดล้อมออกไปแล้วนั่นเองนะครับรวมถึงมีการออกมายืนยันจากทางโฆษกของทางอิหร่านแล้วด้วยนะครับว่า ได้มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง จากทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ